สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันจันทร์ที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะเจ้า ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้วัดได้ เจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ที่ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันก่อนนะเจ้า
เจ้า เฮามาติดตามสภาพอากาศกันเจ้า มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้า มาดูอุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันนี้นะเจ้า โดยส่วนรวมแล้วภาพรวมแล้วก็คืออยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นก็จะมีที่จังหวัดน่านแล้วก็ จังหวัดตากนะเจ้าที่อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาว มาดูคาดหมายอุณหภูมิภาคเหนือตอนบนนะเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิภาคเหนือตอนล่าง อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยบริเวณดอยอ่างขางและกิ่วแม่ปาน สิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอินทนนท์ เจ็ด องศาเซลเซียสเจ้า คาดหมายแนวโน้มอัตราการระบายอากาศของวันนี้นะเจ้า ภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ระบายได้น้อยอยู่นะเจ้า
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้กันตัวเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน